โอ๊ยป๊าโทนี่ไม่ทำความสะอาดบ้านหรือไงไหนจะฉี่อาหารน้องที่กินหกไว้เนี่ย
นี่มันเป็นเวลาดูซีรีส์ของพี่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสกปรกในบ้าน เดี๋ยวพี่มีคนจัดการให้ โจมเอ้ยจัดการบ้านลูก ซักก่อน เริ่มทำความสะอาดเลย จุ๋มจัดการเลยลูก
<laughs> โชคดีป้ามีน้องจุ๋มเอ้ย Xiaomi Robot X20 Plus หุ่นยนต์ดูดฝุ่น All in One รุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะทำให้เรื่องทำความสะอาดบ้านไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป เพราะน้องมาแบบ 2 in 1 ทั้งกวาดทั้งถูในเครื่องเดียว และด้วยแรงดูดทรงพลังกว่า 6,000 PA ทั้งดูดทั้ง clean ทำความสะอาดได้ล้ำลึก สามารถสร้างแผนที่บ้านและวางแผนเส้นทางการทำความสะอาดได้อย่างแม่นยำ และด้วยระบบ Multiple Floor Mapping สามารถจดจำแผนที่บ้านได้หลายชั้นหลายห้องทำให้การใช้งานสะดวกมากสำหรับบ้านที่มีหลายชั้นโดยเฉพาะ ไม่ต้องคอยสร้างแผนที่ใหม่ทุกครั้งให้มันยุ่งยาก จะมุมห้องหรือขอบเฟอร์นิเจอร์น้องก็เก็บกวาดเรียบกริบสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวเดินอยู่ด้วยเลเซอร์ LDS ฉลาดขนาดนี้ฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวอีกสักถุงได้ไหมจ๊ะ
และเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติแบบ 2 in 1 Xiaomi Robot Vacuum X20 Plus เนี่ยเขาใช้งานได้ง่ายมากเลยนี่เขามีแอปพลิเคชันสั่งงานฟังก์ชันทุกอย่างแบบครบจบเลย คนที่ไม่ต้องเก่งไอทีก็ใช้งานง่าย จะให้ถูจะให้ดูดดูดแรงดูดเบา มีโหมดมาตรฐานกำหนดเอง สามารถให้มันทำงานแบบเงียบๆมาตรฐานดูแรงหรือเทอร์โบ ที่สำคัญเครื่องมันทำงานเบามาก นี่ขณะที่ป๊ากำลังนั่งพูดอยู่ เครื่องมันก็กำลังถูอยู่เลยจ้านี่น้องก็ไม่กลัวเลย ใช้งานได้ง่าย ทั้งกวาดทั้งดูดทั้งถูทำเสร็จแล้ว ชื่อน้องจุ๋มกลับเข้า station อัตโนมัติ ดูดล้างทำความสะอาดตัวเองเสร็จสรรพเกลี้ยง หน้าที่ของป๊าอย่างเดียวที่ต้องทำคือ เอาน้ำกับน้ำยาไปเติม ถึงเวลาน้องทำงานเสร็จก็ถอดออกมาทำความสะอาดล้าง แล้วก็เป่าแห้ง แค่นี้เสร็จสรรพง่ายมาก สนใจตามรอยไปซื้อตามป๊ากับเด็กๆได้นะครับ นี่ Xiaomi Robot Vacuum X20 Plus จ้าพี่จุ๋มมันทำความสะอาดแล้วเธอไม่ต้องมาเลียมือป๊าลูก